สวัสดีค่ะ นักขายมือโปร บทที่ 13 อำนาจวิเศษแห่งการขายศิลปะที่ถูกลืม เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาผมและเดล คาร์เนกี ได้เดินสายเพื่อไปบรรยายร่วมกันเป็นเวลานานถึง 6 เดือน จากฝั่งหนึ่งจรดอีกฝั่งหนึ่งของประเทศ เราร่วมกันบรรยายให้ผู้ฟังหลายร้อยคนฟัง 5 คืนต่อสัปดาห์ทุกๆสัปดาห์ และผู้ฟังก็ดูเหมือนจะกระตือรือร้นที่จะพัฒนาและปรับปรุงความสามารถของตัวเอง เพื่อสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้คนในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานชวเลข ครู นักบริหาร แม่บ้าน ทนายความ หรือแม้แต่นักขาย ผมไม่เคยเดินสายไปบรรยายที่ใดมาก่อน แต่ผมก็ได้ประจักษ์ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และเป็นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของผม เมื่อผมกลับมาถึงบ้าน ผมมีความรู้สึกอยากแรงกล้า ที่จะทำสิ่งสองสิ่ง นั่นก็คือ หวนกลับสู่ธุรกิจการขายอีกครั้งหนึ่ง และได้ถ่ายทอดประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นให้ผู้อื่นได้รับรู้ คนแรกที่ผมไปพบก็คือประธานของบริษัทขายส่งและขายปลีกผลิตภัณฑ์นมแห่งหนึ่งในฟิลาเดลเฟีย ผมเคยทำธุรกิจกับเขามาก่อนแล้ว เขาแสดงความยินดีอย่างจริงใจที่ได้พบผมอีกครั้ง ขณะที่ผมนั่งลงตรงข้ามกับเขา เขายื่นบุหรี่ให้พร้อมกับพูดว่า แฟรงค์ เราเล่าเรื่องการเดินทางของคุณให้ผมฟังบ้างสิ ได้สิจิม ผมตอบ แต่ก่อนอื่นผมอยากฟังเรื่องเกี่ยวกับคุณก่อน ธุรกิจของคุณเป็นอย่างไรบ้าง แมรี่สบายดีหรือเปล่า ผมฟังอย่างสนใจในขณะที่เขาเล่าเรื่องธุรกิจและครอบครัวของเขาให้ผมฟัง สักพักเขาก็เล่าเรื่องโป๊กเกอร์ปาร์ตี้ที่เขาและภรรยาเพิ่งไปร่วมงานมาเมื่อคืนก่อนให้ผมฟังว่า พวกเขาเล่นเกม Red Dog ผมเองก็ไม่รู้จริงๆว่าเกม Red Dog เป็นอย่างไร และตอนนั้นผมก็อยากจะเล่าเรื่องการเดินสายบรรยายของผมให้เขาฟังมากกว่า จะอย่างไรก็แล้วแต่ผมก็หัวเราะสนุกไปกับเขาตอนที่เขาอธิบายเรื่องเกมให้ผมฟังว่าเขาสนุกกับการเล่นเกมนั้นแค่ไหน ดูเหมือนเขาจะรู้สึกสำราญใจมากกับการเล่าเรื่องต่างๆให้ผมฟังอย่างออกรส ขณะที่ผมกำลังเตรียมตัวจะกลับ เขาก็พูดขึ้นว่าแฟรงค์เรากำลังจะพิจารณาซื้อประกันชีวิตให้ผู้จัดการโรงงานของเรา ถ้าต้องการวงเงินสัก 25,000 ดอลลาร์ บริษัทจะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันเท่าไหร่ วันนั้นผมไม่มีโอกาสจะเล่าเรื่องของผมให้เขาฟังเลย แต่ผมก็ได้รับคำสั่งซื้อประกันชีวิตมูลค่าสูงพอสมควร นักขายประกันคนอื่นๆอาจจะเคยมาเสนอขายให้เขาแล้ว แต่นักขายเหล่านั้นคงจะพูดมากเสียจนเขาเบื่อที่จะฟัง และต้องผิดหวังกลับไปในที่สุด และนี่เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ผมได้รับ การเป็นผู้ฟังที่ดีมีความสำคัญมาก จงแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าคุณสนใจในสิ่งที่เขาพูดด้วยความจริงใจ ให้ความใส่ใจในตัวเอง เห็นคุณค่าและแสดงความชื่นชมในตัวเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาอยากได้และปรารถนา แต่มักไม่ค่อยได้รับ พยายามสบตากับคู่สนทนาของคุณด้วยความสนใจ และ กระตือรือร้น แม้ว่าคู่สนทนาจะเป็นภรรยาก็ตาม คุณจะพบว่าการสนทนาของคุณครั้งนั้นประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว ทั้งต่อตัวคุณเองและต่อผู้ที่กำลังพูด เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ชิเชโรเคยกล่าวไว้ว่าเมื่อ 2,000 ปีมาแล้วว่าในความเงียบแฝงไว้ด้วยศิลปะและความคมคาย แต่การฟังกลับกลายเป็นศิลปะที่ถูกลืมเลือน น้อยคนนักที่จะเป็นนักฟังที่ดีได้ องค์กรระดับชาติขนาดใหญ่แห่งหนึ่งได้เขียนบทความนี้เพื่อแจกจ่ายให้กับนักขายทั่วประเทศ ความว่า คราวหน้าถ้าคุณมีโอกาสไปชมภาพยนตร์ ลองสังเกตดูสิว่านักแสดงต้องอาศัยทักษะการฟังเพื่อรับส่งบท กับนักแสดงคนอื่นอย่างไร การเป็นนักแสดงที่ยิ่งใหญ่จำเป็นที่ต้องเป็นผู้ฟังชั้นยอดและเป็นนักพูดชั้นเยี่ยมไปด้วย คำพูดของผู้พูดจะสะท้อนบนใบหน้าของผู้ฟังเช่นเดียวกับการส่องกระจก นักแสดงคนหนึ่งอาจขโมยซีนจากนักแสดงอีกคนหนึ่งที่กำลังพูดบทอยู่ก็เป็นได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพในการเป็นผู้ฟังของเขา ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเคยพูดไว้ว่า นักแสดงจำนวนมากไม่สามารถขึ้นเป็นดาราชั้นแนวหน้าได้ เพราะพวกเขาไม่เคยเรียนรู้ศิลปะแห่งการฟัง ศิลปะแห่งการฟังมีประโยชน์ต่อนักขายและนักแสดงเท่านั้นหรือ จริงๆแล้ว การฟังมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเราทุกคน ทุกสาขาอาชีพคุณเคยรู้บ้างไหม รู้สึกบ้างไหมว่า เวลาที่คุณคุยกับใครบางคนแล้วสิ่งที่คุณพูดนั้นไม่ได้สร้างความประทับใจกับเขามากเท่าใดนัก หลายๆ ครั้งที่ผมพูดว่าคู่สนทนาได้ยินเสียงผม แต่พวกเขาไม่ได้ฟังผมเลย นั่นก็หมายความว่าการพูดของผมมีค่าเท่ากับศูนย์ ศูนย์สนิทเลยด้วย ดังนั้นผมจึงบอกกับตัวเองว่า คราวหน้าถ้าคุยกับใครก็ตามแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้จงหยุดพูด หยุดไว้ที่กลางประโยคนั่นแหละ บางครั้งผมก็หยุดพูดกลางคันเหมือนกัน แต่คนส่วนใหญ่ถือว่าเป็นมารยาทอย่างยิ่ง พวกเขาจึงไม่ได้แสดงท่าทีขุ่นเคืองหรือไม่พอใจแต่อย่างใด ผมพบว่า 9 ใน 10 ครั้งพวกเขาคิดเรื่องอื่นอยู่ในใจ หรือคิดที่จะหาคำพูดมาโต้ตอบกับผม เมื่อพวกเขาใช้ความคิด พวกเขาก็ไม่สามารถให้ความสนใจกับเรื่องที่ผมพูดได้เต็มที่ จนกว่าพวกเขาจะได้พูดสิ่งที่อยากจะพูด ออกมาให้หมดเสียก่อน ตัวอย่างเช่น เมื่อเร็วๆนี้ นักขายของเราคนหนึ่ง สมมุติชื่ออาร์ พาผมไปร่วมสัมภาษณ์ ฟรานซิส โอนิล เจ้าของโรงงานผลิตภัณฑ์กระดาษแปรรูป คุณโอนิลเริ่มต้นจากเป็นพ่อค้าขายกระดาษและปักหลักสู้ชีวิตมาเรื่อย จนกระทั่งสามารถก่อตั้งบริษัทของตนเองได้ และขายกิจการจนเป็นผู้ผลิตกระดาษ แปรรูปรายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ นักธุรกิจในวงการเดียวกันต่างให้ความยอมรับนับถือในฝีมือทางด้านการค้า และในฐานะสุภาพบุรุษผู้ถนอมและออมคำพูด หลังจากที่ได้แนะนำตัวกันแล้ว คุณโอนิลก็เชิญให้เรานั่งลง ผมเริ่มชวนเขาคุยถึงภาษีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจและทรัพย์สินของเขา แต่เขาไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองผม เขายังคงก้มหน้าอยู่กับโต๊ะทำงานตลอดเวลา ผมจึงเห็นหน้าเขาไม่ถนัดนัก และไม่รู้เลยว่าเขากำลังฟังเรื่องที่ผมพูดอยู่หรือไม่ ผมพูดไปได้ประมาณ3 นาที แล้วก็หยุดพูดกลางคัน ความเงียบที่น่าอึดอัดเริ่มเข้ามาแทนที่ ผมนั่งเอนหลังสบายที่พนักเก้าอี้ และคอยดูท่าที เวลาผ่านไป1 นาที แต่ดูเหมือนจะเนิ่นนานเกินไปสำหรับอัล เขานั่งกระสับกระส่ายอยู่บนเก้าอี้ อัลคงคิดว่าผมตื่นเต้นที่ต้องมานั่งต่อหน้า นักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่จนไม่สามารถพูดอะไรต่อไปได้ เขาจึงคิดจะกอบกู้สถานการณ์ด้วยการพูดอะไรสักอย่าง หากผมนั่งใกล้เขาพอ ผมคงเตะหน้าแข้งเตือนเขาไปแล้ว ผมรอจังหวะเมื่อเขาหันมา ผมจึงสั่นศีรษะเป็นสัญญาณให้เขาหุบปาก โชคดีที่อัลเข้าใจในสัญญาณที่ผมส่งไป เขาหยุดพูดทันที ความเงียบเข้ามาแทนที่อีกครั้ง คราวนี้อึดอัดใจหนักขึ้นไปอีก ดูเหมือนจะเนิ่นนานกว่าความเงียบครั้งก่อน ในที่สุดคุณโอนิลก็เงยหน้าขึ้นช้าๆ นักธุรกิจผู้ผลิตกระดาษเหลือบตาขึ้นมองจนสามารถเห็นได้ถนัดถนีว่าผมนั่งเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ท่าทางผ่อนคลาย รอให้เขาพูดอะไรออกมาสักอย่าง เรามองหน้ากันเหมือนคาดหวังอะไรบางอย่างจากกันและกัน อัลบอกผมในตอนหลังว่าเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เขาไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในที่สุดคุณโอนิลก็เป็นฝ่ายทำลายความเงียบ ทำให้ผมตระหนักว่าถ้าเราคอยนานพอ คู่สนทนาของเราจะเป็นฝ่ายเริ่มพูดก่อนเสมอ ทั้งที่ปกติแล้วคุณโอนิลเป็นคนพูดน้อย แต่ตอนนี้เขาก็พูดไปครึ่งชั่วโมงแล้ว และตราบใดที่เขายังเต็มใจที่จะพูด ผมก็ผลักดันให้เขาพูดต่อไปเรื่อยๆ เมื่อเขาพูดจบ ผมก็บอกกับเขาว่า คุณโอนิล คุณได้ให้ข้อมูลที่สำคัญกับผมแล้ว ผมรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่าธุรกิจ มากกว่านักธุรกิจคนอื่นๆ คุณเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ผมไม่เคยคิดว่าผมจะเก่งกาจขนาดจะเดินเข้ามาที่นี่ แล้วนั่งลงสาธยายเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถหาวิธีแก้ปัญหาที่คุณใช้เวลาขบคิดถึงมันนานถึง 2-3 ปีได้ อย่างไรก็ตามผมจะกลับไปใช้เวลาศึกษาเรื่องนี้ดูก่อน บางทีผมอาจจะได้ความคิดดีๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณได้บ้าง การสัมภาษณ์ที่ดูเหมือนจะไม่น่าพอใจนักในตอนแรกกลับลงเอย อย่างงดงาม ทำไมน่ะเหรอ ง่ายมาก เพราะว่าผมสามารถทำให้ชายคนนี้พูดถึงปัญหาของเขาได้ ในขณะที่ผมฟัง เขาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับผมมาก คำถามเด็ดๆไม่กี่ข้อช่วยให้ผมค้นพบประเด็นสำคัญของสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ และความต้องการที่แท้จริงของเขา การสัมภาษณ์ในวันนั้นส่งผลให้เราได้ลูกค้ารายใหญ่อีกรายหนึ่ง พวกเราทุกคนได้รับประโยชน์จากการสวดบท สวดมนต์นี้ทุกๆวันในตอนเช้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ช่วยให้ลูกปิดปากตัวเองให้สนิท จนกว่าลูกจะรู้ตัวเองว่ากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ อาเมน หลายๆครั้งผมจะอยากจะเตะตัวเองเหมือนกันที่ติดลมพูดไม่หยุด จนกระทั่งผมเห็นลูกค้าของผมไม่สนใจจะฟังในสิ่งที่ผมพูด แต่ด้วยความ ที่ใจของผมยึดมั่นอยู่ในสิ่งที่ผมกำลังพูดมากจนเกินไป กว่าที่ผมจะรู้ว่าลูกค้าไม่ได้สนใจฟังผมเลยสักนิด ผมก็พล่ามอยู่นานทีเดียว มีหลายครั้งที่ความคิดทั้งหลายทั้งมวลก็เล่นอยู่ในหูสมองของคนเรา ถ้าไม่เปิดโอกาสให้เขาพูดอะไรออกมาเสียบ้าง เราก็จะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ประสบการณ์สอนผมว่ากฎที่ดีข้อหนึ่งในการสนทนานั้นก็คือการให้อีกฝ่ายหนึ่งมีส่วนร่วมในการสนทนาโดยเป็นผู้พูดในช่วงแรก และผมจะพูดในช่วงหลัง ซึ่งผมจะได้รับข้อเท็จจริงมากขึ้น และค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขาจะเป็นผู้ฟังที่ใส่ใจในสิ่งที่ผมพูดบ้าง เราทุกคนเกลียดการขัดจังหวะ การขัดคอ พูดแทรกหรือตัดบทก่อนที่เราจะพูดจบโดยคนปากมากที่รู้ว่าเรากำลังจะพูดอะไรโดยที่ยังไม่ได้เอ่ยปาก คุณคงรู้จักคนประเภทนี้เหมือนกัน ปากเขาเริ่มทำงานโดยที่สมองยังไม่ได้สั่งการ คอยอธิบายว่าคุณผิดพลาดตรงไหนอย่างไร ก่อนที่คุณจะทำความเข้าใจกับตัวเองเสียด้วยซ้ำ ในเวลาอย่างนั้นคุณอาจจะรู้สึกเหมือนอยากจะดีดเขาออกจากวงสนทนาด้วยการต่อยอัปเปอร์คัตซ้าย แล้วตามด้วยขวาเข้าไปที่ปลายคางนั่น ถึงแม้ว่าเขาจะพูดถูกก็เถอะ คุณก็ยังคงไม่ยอมรับมันอยู่ดี และถ้าหมอนั่นเป็นนักขายด้วยแล้วก็ คุณก็จะพร้อมที่จะโกหก เพื่อกำจัดเจ้านักขายแสนฉลาดออกไปเสียให้พ้น แล้วหนีไปสัก2 ไมล์เพื่อหาซื้อของแบบเดียวกัน ทั้งๆที่มันอาจจะแพงกว่าก็ได้ ในวัยหนุ่มเบนจามินแฟรงคลิน เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป เขา ชอบพูดเป็นชีวิตจิตใจ คอยบอกคนไปทั่วว่าใครทำผิดตรงไหนอย่างไร จนเพื่อนฝูงต่างหนีหาย ถ้าเห็นเขาเดินมาเพื่อนฝูงก็จะพากันเดินข้ามไปอีกฟากของถนน เพื่อนของเขาคนหนึ่งได้บอกให้เบนจามินรู้ถึงความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยของตัวเขา และยกตัวอย่างหลายต่อหลายเรื่องให้เขาได้สำนึก อีกครึ่งศตวรรษต่อมาเมื่อเบนจามินแฟรงคลินอายุได้ 79 ปี เขาได้เขียนข้อความนี้ไว้ในอัตชีวประวัติของเขาว่า เมื่อพิจารณาว่าความรู้ที่ได้รับจากการสนทนานั้นมาจากการใช้หูมากกว่าการใช้ลิ้น ฉันจะวางความเงียบไว้เป็นคุณงามความดีอันดับสองที่ฉันอยากจะครอบครอง แล้วคุณล่ะ คุณเคยพบว่าตัวคุณเองกำลังว่าจะพูดอะไรแทนที่จะฟังอย่างตั้งใจ ผมพบว่าเวลาที่ผมไม่ได้ตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ ผมจะจำข้อเท็จจริง สับสน หลงประเด็น และบ่อยครั้งที่มันทำให้ผมสรุปความผิดพลาด มันเป็นความจริงที่บางครั้งลูกค้าจะรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าเมื่อมีผู้มาให้ความสนใจอย่างเต็มที่ และแสดงความกระตือรือร้นที่จะได้ยินเรื่องของเขา และเมื่อนั้นลูกค้าก็จะออกไปไกลจนแทบกู่ไม่กลับ ยกตัวอย่างเช่น นักขายคนหนึ่งของเราได้จัดการให้ผมได้สัมภาษณ์ จอร์จ เจ เดออามอน พ่อค้าชื่อดังในธุรกิจขายส่งเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ประกอบตู้ ที่ตั้งอยู่เลขที่ 925 ถนนฟิลเบิร์ต ในฟิลาเดลเฟีย เรามีนัดหมายกันตอน 11 โมง อีก 6 ชั่วโมงต่อมา จอห์นกับผมถึงกับเดินโซเซออกจากออฟฟิศของพ่อค้าผู้นี้ แล้วตรงดิ่งไปที่ร้านกาแฟเพื่อหากาแฟดื่มแก้ปวดหัว เห็นได้ชัดเลยว่าจอห์นผิดหวังกับบทสนทนาในการขายของผม มันอาจจะฟังดูเกินจริงที่จะบอกความจริงว่า แล้วผมได้พูดแค่เพียง 5 นาทีเท่านั้น พอถึงนัดครั้งที่สอง ผมกับจอห์นก็ตกลงกันมั่นเหมาะว่าต้องนัดหลังเที่ยง การประชุมนี้เริ่มต้นตอนบ่าย 2 โมง และถ้าหากคนขับรถของลูกค้าไม่ได้มาช่วยชีวิตพวกเราตอน 6 โมงเย็นแล้วก็ตอนนี้พวกเราอาจจะยังอยู่ที่นั่นก็เป็นได้ เรามาสรุปกันภายหลังว่าเราใช้เวลาทั้งหมดในการพูดครึ่งชั่วโมง นอกนั้นอีกกว่า 9 ชั่วโมง เรานั่งฟังเรื่องราวน่าตื่นเต้น ตำนานการสร้างตัวของพ่อเฒ่า และมันก็ทำให้เราตื่นเต้นและประทับใจกับเรื่องราวของเขาที่เริ่มต้นธุรกิจจากไม่มีอะไรเลย ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวผ่านมรสุมมาโชกโชน มีอาการทางประสาทเมื่ออายุ 50 ถูกหุ้นส่วนโกง แล้วในที่สุดเขาก็ตั้งรากฐานบริษัทค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งทางฝั่งตะวันออก มันคงเป็นเวลานานมากทีเดียวที่ไม่มีใครสนใจฟังเรื่องราวของเขา เขากระหายที่จะมีโอกาสสักครั้งที่จะได้พูดถึงเรื่องราวชีวิตของเขา เขาเล่าด้วยความตื่นเต้นและบ่อยครั้งทีเดียวที่น้ำตาเขาเอ่อขึ้นมาด้วยอารมณ์สะเทือนใจ เห็นได้ชัดว่าคนส่วนใหญ่ให้ลิ้นแทนที่จะให้หูแก่เขา เราเพียงแต่กลับกระบวนการนี้เสีย และเราก็จะได้รางวัลอันงดงาม เรา ประกันชีวิตเจ คีเซอร์ เดออาร์มอน บุตรชายของเขาซึ่งอายุ 50 ปีด้วยทุนประกัน 100,000 ดอลลาร์ เพื่อให้ความคุ้มครองของธุรกิจของเขา ดร.โจเซฟ ฟอร์ด นิวตัน นักเทศน์ผู้มีชื่อเสียง นักประพันธ์ และคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์บอกแก่ผมว่านักขายจำเป็นต้องฟัง เช่นเดียวกับนักเทศน์ หน้าที่หลักของฉันอย่างหนึ่งคือการรับฟังความเป็นไปในชีวิตของมนุษย์ ไม่นานมานี้ ดร.นิวตันกล่าว มีผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งอยู่ต่อหน้าฉัน เธอพูดอย่างเร็วจนรับสำลัก เธอหูตึงและแทบไม่ได้ยินคำพูดของฉันเลย เรื่องที่เธอเล่าน่าสงสารและสะเทือนใจมาก เธอระบายถึงความทุกข์ระทมทั้งหมดในหัวใจเธอ ฉันไม่ค่อยได้ยินเรื่องเศร้าขนาดนี้บ่อยนัก ท่านช่วยดิฉันได้มากมายเหลือเกินค่ะ เธอพูดในที่สุด ดิฉันแต่แค่ต้องการบอกใครสักคนและท่านกรุณามากที่ฟังเรื่องของฉันและให้ความเห็นอกเห็นใจ แต่ฉันแทบไม่ได้พูดอะไรสักคำ ดร.นิวตันกล่าว และฉันก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเธอจะได้ยินสิ่งที่ฉันพูดหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม ฉันก็ได้แบ่งปันความอ้างว้างและความเศร้าโศกจากเธอ และช่วยร่วมแบกภาระกับเธอ เธอส่งยิ้มให้ฉันอย่างซาบซึ้งตอนที่เธอจากไป โดโรธี ดิกส์ หนึ่งในคอลัมนิสต์ที่มีชื่อเสียงของโลก เขียนคำพูดนั้นออกมาว่า ทางลัดไปสู่การได้รับความนิยมชมชอบ ทางลัดไปสู่การได้รับความนิยมชมชอบ คือการให้คนอื่นยืมหูของคุณ แทนที่จะมอบลิ้นให้กับพวกเขา ไม่มีเรื่องใดที่คุณจะหยิบยกขึ้นมาพูดแล้วน่าสนใจ เท่ากับเรื่องที่เขาอยากจะเล่าถึงตนเองให้คุณฟังใจจะขาด และสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อจะได้ชื่อว่าเป็นเพื่อนที่แสนดีก็เพียงแค่พูดว่า เยี่ยมจริงๆ เล่าต่อสิ ผมเลิกกังวลกับการเป็นนักพูดผู้ชาญฉลาด ผมเพียงแต่พยายามเป็นนักฟังที่ดี ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่า ผู้คนที่เป็นนักฟังที่ดีนั้นมักได้รับการตอบรับ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตาม บทสรุป ข้อควรจำ 1. ความลับที่สำคัญที่สุดของการขายคือการค้นให้พบว่าลูกค้าต้องการอะไรและช่วยให้เขาหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาปรารถนา 2. ถ้าคุณอยากยิงให้ตรงจุดสำคัญ จงจำคำพูดของเดล คาร์เนกีที่ว่า ภายใต้สวงสวรรค์แห่งนี้มีเพียงวิธีเดียวที่จะทำให้ใครต่อใครทำสิ่งต่างๆ ก็คือให้เขาทำในสิ่งที่เขาต้องการจะทำไม่มีวิธีอื่นอีกแล้วเมื่อคุณแสดงให้เขารู้ว่า เมื่อคุณแสดงให้ใครรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร เขาจะบุกน้ำลุยไฟเพื่อให้ได้มันมา 3. ใช้ศิลปะแห่งการตั้งคำถามอย่างสร้างสรรค์ จงถามค 3. ใช้ศิลปะแห่งการตั้งคำถามอย่างสร้างสรรค์ จงถามคำถามให้มากกว่าการที่คุณจะพูดเกินความจริง ความคิดของคุณจะช่วยให้การสื่อสารในงานขายมีประสิทธิภาพและสามารถชนะใจผู้คนได้ จงตั้งคำถามให้มากกว่าที่จะมุ่งขายตรง 4. หาประเด็นสำคัญหรือจุดสำคัญและยึดมั่นอยู่กับมัน 5. เรียนรู้วิธีใช้คำพูดสำคัญสำคัญในการขาย คำถามสั้นๆที่มีพลังมากคือคำว่าทำไม ดังเรื่องราวของมิลตัน เอส เฮอร์ชีย์ คนที่ล้มเหลวถึง 3 ครั้ง 3 คราก่อนอายุ 40 ปี คำคำนี้มีความสำคัญกับธุรกิจที่เขาทำและเป็นคำที่ทำให้เขาทุ่มเทชีวิตให้กับงาน 6. ควรหาข้อโต้แย้งที่ซ่อนอยู่ ซึ่งจะเป็นเหตุผลที่แท้จริง ดังคำที่เจ เพียร์พอนต์ มอร์แกน กล่าวไว้ว่า โดยทั่วไปแล้วคนใช้เหตุผลเพียง2ข้อในการตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ข้อแรกคือ เหตุผลนั้นฟังดูดี หรือเข้าท่าดี ข้อที่2คือ เหตุผลนั้นเป็นเหตุผลที่แท้จริง อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างซุกซ่อนอยู่ในเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งที่ให้มาก็ได้ ดังนั้นจงตั้งคำถามสั้นๆ ด้วยคำถาม2คำถามนี้ก็คือ ทำไม และนอกจากนั้นแล้ว พยายามใช้คำถามเหล่านี้ภายใน1สัปดาห์ แล้วคุณจะประหลาดใจกับผลที่จะได้รับในการตอบข้อโต้แย้ง 7. จงจำศิลปะที่ถูกลืม เพราะมันคืออำนาจวิเศษแห่งการขาย จงเป็นนักฟังที่ดี แสดงให้ผู้อื่นรู้ว่าคุณสนใจในเรื่องที่เขาเล่าอย่างจริงใจ ใส่ใจ และชื่นชมในสิ่งที่ทุกๆคนปรารถนาและโหยหา แต่น้อยครั้งที่จะได้รับ นี่คือหนึ่งในหลักการสำคัญสู่ความสำเร็จในการขาย ใช่แล้ว มันคืออำนาจวิเศษแห่งการขาย แล้วก็จบบทที่ 13 ไว้ณเพียงคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นส่วนที่ 3 และบทที่ 6 และเป็นส่วนที่ 3 คือ 6 วิธีเพื่อชัยชนะและสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้อื่น สวัสดีจ้า